สวัสดีครับผู้ดำเนินรายการคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่กำลังรับชมรับฟังรายการสี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์ครับ มากันที่จังหวัดหนองบัวลำภู วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วิสาหกิจชุมชนบ้านวังหินซาหมู่ที่สี่ ตำบลดงมะไฟอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภู นางศิวพร ช่วยสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมให้การต้อนรับและคณะกรรมการตรวจประเมินการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนร่วมให้การต้อนรับในครั้งนี้ด้วย สำหรับการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นนั้นเป็นการคัดเลือกวิสาหกิจชุมชนที่มีศักยภาพในการบริหารจัดการที่ดีมีความเข้มแข็งพึ่งตนเองได้และพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้วิสาหกิจชุมชนให้วิสาหกิจชุมชนอื่นๆหรือผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ซึ่งจะทำให้วิสาหกิจชุมชนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องรวมถึงกระตุ้นให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรมีการเรียนรู้ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนซึ่งแบ่งการประกวดเป็นสามประเภทคือระดับจังหวัดระดับเขตและระดับประเทศ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาวิสาหกิจชุมชนดีเด่นต้นแบบให้เป็นแหล่งเรียนรู้โดยการสนับสนุนให้วิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับเขตที่ผ่านการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นพัฒนาหรือปรับปรุงสถานประกอบกิจการให้เหมาะสมสำหรับการเป็นแหล่งเรียนรู้และต้นแบบการดำเนินกิจการ วิสาหกิจชุมชนแปรรูปเกษตรอินทรีย์บ้านวังหินซาตำบลดงมะไฟ อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูเริ่มจากความร่วมมือร่วมใจและมีจุดมุ่งหมายเดียวกันของสมาชิกที่อยากมีรายได้เสริมเพิ่มโอกาสสร้างอาชีพและลดการพึ่งพาสารเคมีจากเดิมที่อำเภอสุวรรณคูหาถูกขนานนามว่าแผ่นดินอาบยาพิษ เป้าหมายสูงสุดคือการส่งเสริมให้สมาชิกและชุมชนโดยรอบบ้านวังหินซาหันมาทำเกษตรแบบอินทรีย์ลดการใช้สารเคมีร่วมกันพลิกฟื้นแผ่นดินอำเภอสุวรรณคูหาให้กลับมาเป็นดังเดิมเหมือนครั้งในอดีตจนได้รับรางวัลชนะเลิศวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรางวัลอื่นๆตามมาอีกมากมายโดยการประกวดครั้งนี้วิสาหกิจชุมชนแปรรูปเกษตรอินทรีย์บ้านวังหินซาเข้าประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับประเทศและเป็นตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกด้วย ศักดาพรหมทองดีทีมข่าวสวทหนองบัวลำภูรายงาน